ชานนท์ คนบ้าบอลสวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันพุธที่ 10 พฤษภาคม 2566 นะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในอีกคู่หนึ่งนะครับในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับเอซีมิลานเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับซึ่งเป็นศึกดาร์บี้แมตช์วันนี้เตะเวลา 2:00 นตามเวลาประเทศไทยนะครับน่าจะมันพอสมควรซึ่งนะครับทั้งสองเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มที่สดใสนะครับก่อนอื่นใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยส่วนใครที่รู้สึกว่าใช่ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆให้มารับชมรับฟังนะครับเราไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับก่อนอื่นสรุปผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับก็สนุกสุดมันเหมือนกันครับสำหรับคู่เรอัลมาดริดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ผมนอนดูอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่แก้ press ได้ดีสุดๆเลยครับสำหรับเกมนี้นะครับแก้ pressing ได้สวยงามมากนะครับเป็นทางด้านของเวเนสจูเนียร์นะครับยิงนำไปนาทีที่36นะครับโป้งเดียวหายแล้วก็เป็นโอกาสเดียวเลยครับสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริด ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็คือคมกริบเลยนะครับแล้วก็เควินเดอะบอยยิงตีเสมอในนาทีที่67นะครับก็ยิงในรูปแบบลักษณะใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับดังนั้นทำให้ผลงานที่ออกมาเนี่ยเมื่อวานผมให้เรอัลมาดริดไปนะก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ในบ้านนะครับจบที่ผลเสมอจริงๆด้วยมีโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงนะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะสำหรับบทวิเคราะห์เมื่อวานนะครับดังนั้นในแง่ของการลงทุนเมื่อวานเนี่ยนะครับคู่เรอัลมาดริดผมจัดเต็มไปเลยนะครับเต็งไป1ตัวนะฮะแล้วก็ นะครับเต็งไป1ตัวแล้วก็กดต่ำไปในช่วงนะครับ กลางๆครึ่งเวลาแรกแล้วนะครับในช่วงนาทีที่20กว่านะครับสำหรับบอลสดนะก็ยังคงทำเงินกันได้อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนตัวอื่นอาจจะเสียบอลสดบ้างบางตัวนะครับทำให้วันนี้อาจจะติดลบไปปลายสีแดงไปนิดนึงนะครับแต่บอลจีนทำเงินได้ในช่วงเย็นนะครับแล้วก็คู่เวลา 4 ทุ่มกับเที่ยงคืนเนี่ยผมผิดคาดไปพอสมควรเลยนะครับก็ น่าจะเสียไปนะครับส่วนสำหรับนะครับสัปดาห์นี้ก็ยังคง2วันก็ยังคงมีกำไรเหลือกันอยู่นะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวมาลุยกันต่อเลยนะครับ มาครับวิเคราะห์บอลคู่เอซีมิลานเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้นะก็ต้องพิถีพิถันกันนิดนึงนะครับสำหรับคู่นี้ก็เป็นรอบลึกๆแล้วนะครับก็เป็นศึก ดาร์บี้แมตช์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวเราต้องเจาะลึกไปดูสถิติซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ใหญ่พอสมควรนะครับ วันนี้นะฮะเอซีมิลานนะครับเล่นในซานซิโร่นะครับเจอกับอินเตอร์มิลานด้วยราคาค่อนข้างที่จะผิดแปลกไปพอสมควรเลยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลวันนี้นะราคานะครับตอนแรกเนี่ยเอซีมิลานต่อเสมอครบครึ่งนะครับแต่ตอนนี้ราคามันดันข้ามฝั่งไปทางด้านของอินเตอร์นะครับต้องมีจุดไหนที่นะครับบ่งบอกว่าราคาเนี่ยมันไหลไปแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะถ้าราคาไหลกลับฝั่งแบบนี้นะครับดังนั้นราคาที่ออกมาเนี่ยภาพรวมแล้วนะครับส่งให้ทางด้านของอินเตอร์มิลานพอสมควรเลยนะครับก็ไม่มีใครได้เปรียบหรอกครับเพราะเล่นในที่เดียวกันนะแต่ว่าราคาพูนะตอนนี้ยังยกให้อินเตอร์มิลานนะที่ ยังคงได้เปรียบกว่านิดนึงแค่นั้นเองนะครับเหลื่อมๆสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งคู่2ลูกครึ่งนะครับไหลลง2ลูกควบ2ลูกครึ่งดังนั้นคู่นี้เนี่ยไหลไปทางอินเตอร์มิลานแล้วก็สกอร์ต่ำด้วยนะครับอาจจะเฉือนกันแค่นั้นเองครับสำหรับราคาที่ออกมานะฮะ สำหรับเอซีมิลานอยู่อันดับที่ 5 ของลีกครับส่วนอินเตอร์อยู่อันดับที่ 4 นะครับก็ค่อนข้างสนุกนะครับสำหรับในโซนบนของในลีกนะครับซึ่งเราไม่ได้พูดถึงในลีกนะเกมนี้ก็ต้องเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผลงานของทั้งคู่ 10 นัดหลังสุดเมื่อเจอกันนะครับถ้าเอซีมิลานได้เป็นฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยชนะไป 3 เกมครับเสมอ 2 แพ้ไป 5 ดังนั้นสถิติพักหลังมาเนี่ยเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานที่ทำได้ดีพอสมควรนะครับ ในลีกปีนี้เนี่ยใครที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะไปนะครับครั้งแรกเอซีมิลานเล่นในบ้านก่อนนะครับเอาชนะไป 3-2 แล้วก็อินเตอร์มิลานกลับมาชนะ 1-0 นะครับก็ผัดกันไปผัดกันมานะครับส่วนในรายการซุปเปอร์คัพนะครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานกดทางด้านของเอซีมิลานถึง3-0 ก็ถือว่าขาดลอยเลยทีเดียวนะครับดังนั้นในแง่ของการทำเงินเนี่ยนะครับเมื่อทั้งคู่เจอกันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะออกทางด้านของอินเตอร์มิลานซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าบ้านใครบ้านมันนะครับก็ซึ่งเป็นบ้านใครบ้านมันนั่นแหละนะฮะ <laughs> ก็คือเตะที่เดียวกันแล้วก็สลับกันไปดังนั้นผลงานที่ออกมานะครับฝั่งตอนนี้นะต้องยกให้อินเตอร์นะครับที่มีผลงานที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับก็ถามว่าชัดเจนไหมก็เหลื่อมๆกันนะครับบางนะครับประมาณ 60-40 นี่นะครับเพราะว่ากินราคา 60-40 ดังนั้นอาจจะเหลื่อมๆกันนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับส่วนผลงานในลีกนะครับทุกรายการด้วยของทั้งคู่นะครับไปดูทางฝั่งของเอซีมิลานกันก่อนนะครับตอนนี้ 10 นัดหลังสุดแพ้เป็นแค่อูดิเนเซ่เกมเดียวนะครับแพ้ในนัดล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือน มีนาคมที่ผ่านมานู่นเลยนะครับวันที่ 19นะครับซึ่งไปเยือนอูดิเนเซ่แต่ก่อนหน้านี้นะครับค่อนข้างที่จะโชว์ผลงานได้ดีพอสมควรนะครับดับซ่าดับโมลีมานะครับในนัดแรกเนี่ย 1-0 นะครับนัดหลังเสมอ 1-1 ก็ถือว่าทำราคาได้ดีพอสมควรนะครับพักหลังมาเอซีมิลานจะเล่นผลเสมอซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งเกมในลีก 4 นัดหลังสุดเนี่ยเสมอโรม่าเสมอเคโมเนเซ่นะครับน่าจะเก็บ ชัยได้ด้วยนะแล้วก็ผิดพลาดพอสมควรนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาในเกมลึกก็ต้องลุ้นกันดูครับว่าเอซีมิลานจะทำผลงานได้ดีหรือไม่แต่ว่าณช่วงเวลานี้ค่อนข้างที่จะแพ้ยากจริงๆนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของผลงานของอินเตอร์มิลานนะตอนนี้ชนะมา 5 เกมติดแล้วนะครับฟอร์มค่อนข้างที่จะโหดจัดเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับยิง 3 เม็ด 3 เม็ดนะครับนัดล่าสุดก็ 2 เม็ดก่อนหน้านี้เก็บเวโรน่าถึง 6-0 นะครับก็ถือว่า ฟอร์มดีขึ้นมาถนัดตาเลยนะครับหลังจากหลุดไปผลเสมอซะส่วนใหญ่แล้วก็มีแพ้บางนัดบางเกมด้วยดังนั้นตอนนี้เข้าฝักเข้าฟอร์มพอสมควรนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานนะฮะแล้วก็10นัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยอินเตอร์มิลานดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับกดไป22ประตูเสีย7เท่ากันนะครับแต่เอซีมิลานค่อนข้างที่จะทู่ๆไปนิดนึงนะครับสำหรับแผงหน้านะสถิตินะครับในการเล่นราคาเสมอนะฮะเอซีมิลานกับอินเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันครับสูงต่ำ2ลูกควบเนี่ยนะครับไม่อาจจะยิงกันดังนั้นคู่นี้สกอร์ต่ำอาจจะพึ่งพาได้พอสมควรนะครับเอซีมิลานตัวปัญหาเลยนะครับวันนี้มีแน่ๆเลยฮะเลเอานะผมคิดว่าแบบนั้นนะครับซึ่งอ่านหลายสื่อหลายสำนักด้วยนะครับส่วนทางอินเตอร์มิลานไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเลยนะครับไปดู นักเตะที่คาดว่าน่าจะลงนะครับวันนี้เอซีมิลานมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับกองหน้าเป็นชิรูครับเบนนาเซอร์แล้วก็สมาลแกจะลงมาแทนเรอัลนะครับที่มีการบาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามารายงานเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ได้ลงเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ยังคงเป็นชิลูครับที่ยังคงน่ากลัวอยู่ในรายการนี้กดไป5ประตูนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์เยอะพอสมควรในรายการนี้นะครับเกมในแดนกลางก็เป็นคูนิชนะครับโทนาลินี่นะครับโทโมริแผงหลังนะครับซิมอนเคียนะครับรวมถึงเฮอร์นันเดสฝั่งขวาเป็น นะครับคาราเบียผู้รักษาประตูเป็นนะครับแม็กแนนนี่นะฮะก็ถือว่า ครบทุกขุมกำลังนะครับผมมองว่าไม่น่าที่จะผิดแปลกเลยในแผงหลังนะครับเอซีมิลานอาจจะขาดไปแค่ตัวเดียวสำหรับแล้วก็ <laughs> อาจจะเป็นตัวเก่งนิดนึงนะครับผมมองว่าแบบนั้นนะครับส่วนทางด้านของอินเตอร์มิลานพร้อมทุกขุมกำลังครับลูกทีมของซิเมโอเน่อินซากินะครับนำทีมโดยโรเมโอลูกากูนะฮะมาติเนสรวมถึงคันฮาโนกูฮะเบเรล่าครับมาทีทยานครับดีมาโก้นะครับดัมฟรายนี่นะครับดาเมียนนะครับอาเชอร์บี้แล้วก็บาสโซนี่ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับก็ไม่มีผิดแปลกในแง่ของนักเตะเลยนะครับเป็นชุดที่ ขุมกำลังเดิมที่ใช้ในเกือบทุกเกมอยู่แล้วนะครับแผงหน้าอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันบ้างนะครับแต่ว่าเอดินเซโก้อาจจะไม่ได้ลงนะหลังจากโรเบโรลูกากูเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีจริงๆครับณช่วงเวลานี้นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับดังนั้นทั้งคู่เนี่ยผมมองว่านักเตะเกรดนักเตะนะค่อนข้างที่จะสูสีกันจริงๆนะครับแล้วก็อาจจะผัดสลับสับเปลี่ยนกันไปในแง่ของแผงหน้าเนี่ยถ้าความคมจริงๆเนี่ยผมมองว่าอินเตอร์มิลานก็ยังคงได้เหลี่ยมกว่านะครับแต่ว่าความเก่าประสบการณ์ในถ้วยใบนี้เนี่ยมันดันมาตกอยู่ที่ อินเตอร์มิลานเอซีมิลานเนี่ยฮะ คือมันมีเป็นทีมที่มีประวัติยาวนานเหมือนกันครับสำหรับในรายการนี้นะครับคือผมจะยกเว้น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเป็นรายการหนึ่งนะครับที่บอกว่าฟอร์มจะดีแค่ไหนก็ช่างนะครับแต่เพื่อมาเล่นในถ้วยใบนี้เนี่ยมันเป็นอาถรรพ์พอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าทีมไหนมีสถิติที่ดีเนี่ยก็ยังคงรักษามาตรฐานสถิติของตัวเองได้ดีเหมือนกันนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยต้องมาลุ้นกันดูว่าเอซีมิลานเนี่ยจะทำได้ดีหรือไม่นะครับแล้วก็อาจจะเสียตำแหน่งตรงซามาลแกนนี่แหละนะครับ สมาเลเกอร์นะฮะ ส่วนตัวหลักอื่นๆนะครับตัวที่น่าจับตามองก็ยังคงเป็นชิรูแล้วก็มาติเนสนะผมคิดว่าตอนนี้นะครับทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำจริงๆอ่ะลูกากูอาจจะสอดแทรกกันมานะครับดังนั้นเกมในวันนี้ถ้า อินเตอร์มิลานโฟกัสเกมในแดนกลางพอสมควรนะครับพักหลังมาท่ากลางค่อนข้างที่จะแน่นปึ๊กเลยนะครับส่วนเอซีมิลานนะครับจะต้องเน้นเกมในริมเส้นบ้างนะครับเพราะว่าใช้กองหน้าร่างยักษ์อย่างโอลิเวชิรูเนี่ยครับอาจจะกระทุ้งนะครับในลูกโมงหรือว่าลูกคอสเข้ามานะครับดังนั้นเกมนี้ก็ต้องโฟกัสกันพอสมควรในแดนหน้าดังนั้นถ้าเทียบกันแล้วผมคิดว่าอาจจะสูสีกันนะครับแต่เหลี่ยมถ้าเหลี่ยมคมๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่อินเตอร์นิดนึงนะครับคู่นี้ก็ตัดสินใจยากเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับซึ่งในรายการนี้เนี่ยนะครับทั้งคู่เคยเจอกันเมื่อปี 2004 นะครับฤดูกาล 2004-2005 นะครับแล้วก็ฤดูกาลที่ 2002 กับ 2003 นะครับเจอกัน2เกม2ปีติดเลยนะครับซึ่งเป็นการเสมอนะครับปี 2002-2003 เนี่ยเสมอไป2เกมแล้วก็เป็น เอซีมิลานที่ได้เข้าไปนะครับเพราะว่าได้กดประตูทีมเยือนนะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับนัดล่าสุดก็ 2004-2005 เนี่ยก็ยังคงเป็น เอซีมิลานที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับดังนั้น4นัดหลังสุดในรายการนี้เนี่ยไม่แพ้เลยนะครับก็ยังคงทำผลงานได้ดีฮะชนะ2เสมอ2สำหรับ เอซีมิลานนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็โอ้โหนี่ครับฟิลิปโปอินซากินะฮะตัวเก่งในตำนานเลยแล้วอาเดโน่นะครับสำหรับโอ้ตัวนี้ต้องเล่น winning นะครับดังนั้นฟอร์มนะจริงๆเนี่ยนะครับในสถิติเนี่ยครับยังคงเชื่อใจไว้ที่มิลานนะแต่ว่าวันนี้มันมีผิดแปลกตรงนี้เองครับตรงทางด้านของราคาที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไหล ผิดแปลกไปจริงๆอะฮะคือมันก็ คือผมใจจริงอ่ะผมเชียร์เอซีมิลานอยู่แล้วนะสำหรับถ้วยนี้นะครับแต่ราคามันออกมาแบบนี้มันค่อนข้างที่จะผิดแปลกเหมือนกันครับมันผิดธรรมชาติเกินไปอ่ะ นะครับแล้วก็โอกาสจบเสมอเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดกว้างจริงๆครับสำหรับรายการนี้นะครับสำหรับราคาพูที่ออกมาด้วยแล้วก็เกมนี้เนี่ยผมมองว่า ทั้งสองทีมอ่ะอาจจะไปวัดกันเกมหน้าก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้นะครับไม่ได้ที่จะ ต้องแบบว่า นะครับ ห้ำหั่นกันในเกมแรกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปมองผมลืมมองไอ้นัดถัดไปด้วยนะครับดังนั้นต้องลงรายละเอียดกันเยอะนิดนึงฮะนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับเอซีมิลานเจอสเปเซียครับงานง่ายเลยครับส่วนอินเตอร์มิลานเจอซัสโซโลครับเป็นทีมเกมกลางตารางทั้งคู่นะครับดังนั้น นะครับในเกมนี้เนี่ยอัดกันแน่นอย่างแน่นอนมีการ rotation นักเตะในบางตำแหน่งจากนัดที่แล้วพอสมควรนะครับนัดที่แล้วอินเตอร์มิลานครับเป็นทางด้านของลูกากูกดไป1ประตูแล้วก็ดิมาโก้นะครับส่วนทางด้านของเอซีมิลานเนี่ยเป็นทางด้านของนะฮะทีโอเอร์นันเดสและก็เบนนาเซอร์นะครับซึ่งเกมในวันนี้เนี่ยไม่น่าจะได้ลงอย่างแน่นอนนะครับก็ เนี่ยฮะเอาเบนเซอร์ลงนะฮะผมลืมดูไปนะครับโอเวชิลูนะครับเออร์นันเดสฝั่งซ้ายเนี่ยลงนะครับดังนั้นก็ไม่ได้พักตัวมาเหมือนกันครับสำหรับทั้งคู่นะไม่มีการสลับสับเปลี่ยนนักเตะใดๆเลยนะครับสำหรับเกมในแดนนี้วันนี้ผมมองว่านะครับความคมเนี่ยอยู่ที่ อินเตอร์มิลานครับส่วนความเก๋าเกมนะครับมีสถิติที่ดีกับถ้วยใบนี้แล้วก็ คือ ผมมองว่าอาถรรพ์มันยังคงอยู่นะฮะถ้าใครชื่นชอบนะครับกับราคาแบบนี้เนี่ย น่าจะชัดเจนเหมือนกันครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับแต่ราคาอาจจะบางสำนักคือบางสำนักอ่ะอย่างซัมโบเบตมันไหลส่งแบบนี้ก็ผมก็มันกลัวในแง่ของราคาเหมือนกันนะครับว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับไปดูราคาที่ออกมาในเว็บนะครับในราคาในเว็บเนี่ยก็ต้องลุ้นกันดูเลยนะครับซึ่งราคาไหลไปทางด้านของอินเตอร์มิลานพอสมควรนะครับแล้วก็ราคาพูเนี่ยจ่ายให้ทางด้านอินเตอร์มิลานแต่ก็นิดเดียวนะครับแต่ผลเสมอค่อนข้างมีโอกาสสูงจริงๆครับเสมอ 1-1 เนี่ยจ่าย 5.5 เองนะครับถ้าเสมอ 0-0 จ่าย 6.7 นะครับทางด้านเหลื่อมของอินเตอร์มิลานจ่าย 6.2 นะครับสำหรับสกอร์ 1-0 ส่วนทางด้านของเอซีมิลานจ่าย 7.2 ดังนั้นราคาเนี่ยอาจจะบ่งชี้ชัดไปทางด้านของ อินเตอร์มิลานซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ราคาถ้าดูราคาพูจริงๆเนี่ยราคาแฮนดิแคปนะครับไม่ได้พูนะครับราคาแฮนดิแคปเนี่ยมันก็มีมุมให้กดลองกันอยู่นะครับมีมุมให้ทางฝั่งของ อินเตอร์มิลานมันก็น่าเล่นเหมือนกันนะถ้าพันพลิกมาต่อแบบนี้นะครับแล้วก็ต่ออยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับ บังคับเหมือนกันนะครับเล่นรองก็อาจจะหวือๆนะครับเสียวๆกันบ้างสำหรับราคาที่ออกมาแบบนี้ดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมมองว่านะครับด้วยกลไกของราคาเนี่ยมันอาจจะผิดแปลกมันอาจผมกลัวตรงนี้แหละครับแค่นั้นเองนะครับถ้าให้ผมเลือกจริงๆแล้วผมก็ยังเลือกเชียร์ที่เอซีมิลานนะครับความเก๋าเกมยังคงอยู่เยอะเลยนะครับในรายการนี้แล้วก็ราคาถึงจะไหลแบบนี้แต่ผมมองว่าอาจจะไหลหลอกก็เป็นได้นะซึ่งแค่เสียไปตำแหน่งเดียวนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับซึ่งบอลรอบลึกแบบนี้ความพร้อมทีมไหนมากกว่าเนี่ยอาจจะมีผลชนะมากกว่าซะด้วยซ้ำนะครับดังนั้นความชื่นชอบส่วนตัวเนี่ยผมมองไปที่เอซีมิลานนะครับแต่ว่า ราคาที่มันไหลไปแบบนี้เนี่ยผมก็กลัวที่จะจบเสมอจริงๆหรือว่าอินเตอร์มิลานอาจจะเบียดมาได้สัก1เม็ดนะครับดังนั้นบอลคู่นี้เป็นบอล3หน้าจริงๆครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกศรัทธาในช่วงจุดไหนมากกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมแล้วผมคิดว่าค่อนข้างที่จะวิ่งเบียดกันนะดังนั้นคู่นี้ผมก็ยังคงเลือกเชียร์ที่เอซีมิลานนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับเลือกที่ความเก๋าแล้วกันนะครับดังนั้นวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะสร้างสังคมนักเดิมพันที่ดีไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงนะครับสำหรับวันนี้ส่วนพรุ่งนี้นะครับศึกยูโรป้านะครับมีบอลหลายคู่เลยทีเดียวดังนั้นนะครับวันนี้หวังว่าทุกท่านทุกคนจะร่ำร่ำรวยรวยเฮงอีกครั้งนะครับวันนี้สวัสดีครับผม